สวัสดีครับวันนี้เข้ามา แตกประเด็นเรื่อง ระเบียบของทางการออกออกมาว่าห้ามนักเรียนที่มีรอยสักแล้วก็เจาะหูนะครับเข้าไปเรียนในอาชีวะแล้วก็เอกชนทั่วไปนะครับผมถ้ามองในมุมในทัศนคติของผมก็คือ ทางผู้ใหญ่จะต้อง พิจารณาให้จงหนักเลยเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก สำหรับเด็กที่มีรอยสักอยู่แล้วเจาะหูอยู่แล้วนะครับจะไม่มีโอกาสได้ไปเรียนเอกชนพวกอาชีวะอย่างนี้เลยหรือนะครับแล้วก็มันจะสามารถบ่งชี้ได้อย่างไรว่า คนที่มีรอยสักจะเป็นคนดีไม่ได้นะครับในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์คนหนึ่ง และผมกับบปฏิเสธเลยว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ที่ชื่นชมในศิลปะ และกะห้อยสักเหล่านี้และกะในลำพังโตของผมเองผมก็มีห้อยสักเหล่านี้คือกันนะครับคำถามคือคนที่เสพศิลปะแบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็เราก็จะไม่สามารถไปจำกัดเด็กๆเหล่านี้ได้ว่าเขาก็จะเสพศิลปะได้เหมือนเรานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเมืองนอกเมืองนาที่อื่นนะครับต่างต่างประเทศที่เขามีเนี่ย เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่า รอยสัก จะไปสักที่ใดก็ตาม เขาไม่ได้ซีเรียสเลยว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่รอยสักนะครับเขาสักลงไปในผิวหนังเขาไม่ได้สักลงไปในสันดานฉะนั้นแล้วเนี่ยคนจะดีจะชั่วไม่ได้ขึ้นตรงกับรอยสักหรือใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือในมุมมองของทัศนคติของผมแต่ผู้ใหญ่หลายๆคนจะมองว่าเด็กที่มีรอยสักคือเด็กเกเรเด็กพูดไม่ฟังเด็กไม่ดีนะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆว่าเนี่ยนะลูกนะมันยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งมีให้ลูกๆได้เสพศิลปะด้านอื่นไปก่อนแต่ว่าถ้าเกิดจะมีจริงๆขอให้บรรลุนิติภาวะแล้วผมว่ากฎหมายควรที่จะออกมาควบคุมเรื่องรอยสักกับเรื่องเจาะหู ในกรณีที่ว่าร้านสักห้ามสักให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนี่อันนี้คือการแก้ไขปัญหาที่ต้นทางว่าแมนว่าสิบว่าห้ามเด็กที่มีห้อยสักเข้าไปเรียนหนังสือนี่คือการตัดโอกาสทางการศึกษานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ควรที่จะแตกประเด็นนี้ให้เข้าใจเรื่องละเอียดอ่อนมากๆนะครับสิ่งเหล่านี้แน่แน่นอนว่ารอยสักเราสักไปที่ผิวหนังเราไม่ได้ไปสักในที่สันดาน คนเฮาสิดีสิซัวบ่ได้ขึ้นตรงกับว่าผู้ใดสิมีลายหรือว่าบ่มีลายคนที่มีรอยสักอาจจะเป็นคนดีกว่าคนที่บ่มีรอยสักเลยก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วฝากไว้ให้พิเคราะห์ให้มองเป็นหลายๆมุมสำหรับโดยส่วนตัวของผมคือจงไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุอย่ามาแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ